วันนี้ผมจะพามาชมตอนที่สองสำหรับรถซ้อมคันใหม่ วันนี้ได้ทำเพิ่มเติมไปพอสมควรแล้วก็ใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับ Sevenone Online กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ วันนี้ผมจะพามาชมตอนที่สองสำหรับรถซ้อมคันใหม่ YAMAHA YZ สี่ร้อยห้าสิบ F ที่ผมเพิ่งจะซื้อมาแล้วก็นำมา maintenance ใหม่นะครับ มาบิวภายนอกใหม่ เพื่อให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการฝึกซ้อม เพราะว่าคันนี้จะนำมาใช้เป็นรถซ้อมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เพื่อทำการแข่งขัน ส่วนรถแข่งก็จะแยกไปอีกคันหนึ่งพอได้รถซ้อม สี่ร้อยห้าสิบ มา คิดว่าจะทำให้การพัฒนาในการฝึกซ้อมมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้พาไปชมกันจากตอนแรกที่เสร็จไปแล้วครึ่งคัน หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ได้ทำเพิ่มเติมไปพอสมควรแล้วก็ใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเลยพาท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี มาอัปเดตสำหรับรถคันใหม่คันนี้นะครับ วันนี้ตามไปชมกันว่าจะเป็นอย่างไรกับ Sevenone Online ครับ ตอนนี้หลังจากที่เอา swing arm นะครับ ไป อัดลูกปืนใหม่ เปลี่ยนลูกปืนใหม่นี่ครับ มีกระเดื่องนะครับ ตัวลิงก์ด้านล่างนี่เปลี่ยนมาหมดเลยที่เห็น เปลี่ยนใหม่อัดใหม่หมด รวมถึงนะครับ หูโช้คตัวล่าง ตอนแรก งานมาค่อนข้างเยินครับ นี่ไป พอกใหม่ด้วยนะครับทำให้เนียน ตอนแรกมัน มันมีรอยแบบกินเข้าไปด้วย แล้วก็ทางช่าง บางซิดนะครับ ช่างอยู่ที่หนองจอกช่างใหญ่ทำรถยนต์จัดให้นี่ไปอัดมาเรียบร้อยครับ ครับ เดี๋ยวรอ ประกอบเราก็จะถ่ายให้ดูครับว่าเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่ประกอบไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนแรกเสร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งด้านหน้านะครับ ตั้งแต่ล้อหน้ามาจนถึง จนถึงโช้คข้างหลัง ยังไม่มีวันนี้เพิ่มเติมครับ ใส่ ส่วนหลังเรียบร้อย ใส่โช้ค ใส่ subframe นะครับ swing arm จากตอนแรกที่ถอดไป ใส่ลูกปืนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ลูกปืน swing arm เปลี่ยนใหม่ ที่ให้ดูตอนแรกเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะใส่ มีลูกปืน swing arm ลูกปืนกระเดื่องข้างใต้นะครับ แล้วก็ถอด subframe subframe คือตัวนี้ด้านหลัง ถอด subframe ไปเชื่อม หลังจากที่มีรอยร้าวนะครับ เชื่อมเสร็จมองไม่เห็นนะครับว่ารอยร้าวตรงไหน เชื่อมแล้วเรียบร้อย ก็ใส่เข้าไป พร้อมทั้งใส่ล้อ ตอนแรกยังไม่มีล้อนะครับ ล้อเป็นขอบล้อใหม่เลย ขอบล้อใหม่ ซี่ลวดเดิม ดุมเดิม แต่ไปทำสีสำหรับดุมแล้วก็ซี่ลวดก็ชุบใหม่นะครับ ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง นี่ชุบใหม่ก็เหมือนล้อใหม่เลย ใส่สเตอร์หลังไปแล้ว สเตอร์หลังที่มากับรถค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นี้กลับมาสเตอร์ standard ตามสเปคเลยคือสเตอร์หลัง สี่สิบแปด ฟัน แต่สเตอร์หน้าติดรถอยู่ที่มาจากเจ้าของเก่าเป็น สิบสี่ ฟันนะครับ ถ้าเป็นตามสเปคเดิมจะต้อง สิบสาม หลัง สี่สิบแปด เพราะว่ารถ สี่ร้อยห้าสิบ ใส่สเตอร์หลังใหญ่มาก มันก็จะควบคุมยาก ต้นจะขึ้นเร็วเกินไปนะครับ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่ป้ายเบอร์เพราะว่าท่อ ท่อไอเสียถอดไปเดี๋ยวจะไปปัดเงา เพราะว่าท่อติดรถมาก็จะมีรอยการใช้งาน จะมีมีรอยสนิม มีรอยดินที่ฝังอยู่ ก็จะเอาไปปัดให้มันดูเงาดูใหม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยมาใส่รถ ใส่เสร็จเราก็ค่อยใส่ป้ายเบอร์ เพราะว่าเวลาใส่ท่อก็ต้องถอดป้ายเบอร์อยู่ดี เบาะผมได้หุ้มใหม่ อันนี้มันจอดไว้นาน มันก็เลยโดนฝุ่นนะครับ จอดไว้นาน เบาะนี้หุ้มใหม่นะครับ เป็นตัวหุ้มเบาะ นี่หุ้มเป็นเนื้อเบาะจะเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นซิลิโคนนะครับ เนื้อเดียวเลยจะไม่มีรอยเย็บ ตัวนี้ผมสั่งนำเข้ามาเอง ผมมีขายด้วยนะครับ ใครที่สนใจ หุ้มได้หมดเลย อันนี้ของ วาย แซด ได้ทุกยี่ห้อ คาวาคันที่ใช้ training ผมก็ใส่อยู่ หนึบมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่โซ่ เพราะว่าเดี๋ยวถอดโซ่จากอีกคันหนึ่งมาใส่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีตัวนี่ครับ ประคองโซ่นะครับ จะมียางตัวบนแล้วก็ตัวล่าง ตอนนี้กำลังสั่งมาอยู่ แล้วก็ผ้าเบรกยังไม่ได้ใส่นะครับ ผ้าเบรกเก่านี่คือ โอ้โห สุดยอดครับ <laughs> หมดสภาพแล้วนะครับ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์ยังไม่มีเพราะว่าผมถอดไปทำสีอยู่ ทำสีเอาสีดำให้มันเข้ากับตัวรถแล้วก็แฮนด์นะครับ ตอนนี้คือจอดไว้นาน จอดไว้ฝุ่นก็เริ่มเกาะยังไม่ได้ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ เครื่องยนต์ยังสตาร์ทให้ฟังไม่ได้ เพราะว่า ต้องรอใส่ท่อก่อน ตอนนี้ยังไม่มีท่อนะครับ สตาร์ทไปนี่หูแตกแน่นอน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนที่สาม ได้ฟังเสียงแน่นอน เดี๋ยวตอนที่สามตอนหน้าผมจะมารีวิวแบบ รีวิวรถทั่วไปทุกคันเลย ว่าทำอะไรไปบ้างทั้งหมดสรุปให้ฟังแล้วก็ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงด้วยว่า สี่ร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับ เดิมๆ เป็นอย่างไร เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรถซ้อมผมนะครับ สวยงามเลยใช่ไหมครับ ก็ก่อนจะสวยขนาดนี้นะครับ หมดงบไป ตอนนี้หลายหมื่นแล้ว แต่ว่าไม่แรงเท่าคัน เค เอ็กซ์ ที่ผมทำไปสีขาวนะครับ คันนี้แค่แบบ ทำเก็บรายละเอียดภายนอก บิ้วใหม่ภายนอกเฉยๆ แล้วก็อาจจะมีเก็บเรื่องลูกปืนนะครับ เพราะว่า เรื่องเครื่องยนต์ค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้ว ก็มีเก็บเรื่องระบบช่วงล่างนะครับ ให้มันสมบูรณ์พร้อมสำหรับการฝึกซ้อม เพราะว่ารถซ้อมนะครับ คันนี้ตั้งใจจะเอามาซ้อมก็ จะซ้อมให้ยืนระยะได้ สามสิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที เพื่อที่จะเวลาไปแข่งเราจะได้ประสิทธิภาพ แล้วก็มีผลงานในการแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับ เรื่องความสมบูรณ์ สำคัญกว่าเรื่องความสวยงามอยู่แล้ว แต่เราทำแล้วก็ให้ มีความสวยงามแล้วก็ความสมบูรณ์ควบคู่กันไปนะครับ ตอนที่สามคิดว่าน่าจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แน่นอน วันนี้ยังติดเรื่องท่ออยู่นะครับ อยากจะให้ฟังเสียงแต่ว่าเดี๋ยวใส่ท่อก่อน นำท่อไปบิ้วก่อนนะครับ แล้วก็ในตอนที่สามตอนหน้า ผมจะพามาชมกันเอาแบบรีวิวทุกจุดเลยว่าทำอะไรไปบ้าง แล้วก็ใช้งบประมาณไปทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไป วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ